สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่ FC ทุกท่านนะครับ สวัสดีพี่น้อง FC แดนไกลด้วยนะครับ อยู่กับช่องพลายศิริมงคล พลายโค้กนะครับนี่ นี่วันนั้นหยุดนะครับนี่ มาดูวันนี้ว่าพี่ใหญ่เราจะหยุดหรือเปล่านะครับ จะหยุดจริงหรือหยุดปลอม หลังจากที่เอาแม่วาดมาหานะครับนี่ นู่นแม่วาดยืนอยู่นู่นครับ มา มา เฮ้ย มาไหม เฮ้ย มา ยืนอยู่ทำไมนั่น เฮ้ย มา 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 วันนั้นหยุดไปวันสองวันนะครับนี่ วันนั้นมาไม่ได้ถือโทรศัพท์มาถ่ายนะครับ มาดูวันนี้ว่าจะหายจริงหรือไม่หายจริงนะครับนี่ พี่ใหญ่เรา แม่วาด มา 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 พาแม่วาดมาอยู่เป็นเพื่อนวันสองวันแล้วนะครับนี่ ตั้งแต่วันนั้น มา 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 เป็นช้างป่าแล้วแม่วาดกับพี่ใหญ่นี่ น่าจะเกือบเดือนแล้วนะครับนี่ มาอยู่ทุ่ง เฮ้ย เว้นมือไหม เฮ้ย เฮ้ย มา มา เฮ้ย เฮ้ย เว้นหน่อย เฮ้ย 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 เกือบเดือนแล้ว เกือบเดือนแล้ว เป็นช้างทุ่ง ป่าเขาลำเนาไพร น้ำเริ่มแห้งแล้วนะครับนี่ น้ำเริ่มลดแล้ว แต่มาใหม่ๆ ถึงบริเวณนี้นะครับนี่ ถึงบริเวณที่เราเดิน หน้าแล้งมันก็จะเริ่มลด เริ่มลดนะครับ หน้าแล้งก็จะลดไปเรื่อย โอ้ ดูร่องรอยงัดต้นไม้นะครับ อย่างดีที่ต้นหลักยังอยู่นะครับนี่ กกหลักลงไปเนี่ย ตัวไหน เออ ดูครับ นั่นล้มแล้ว ล้มสองต้นแล้วครับนี่ น่าจะเล่นไปสองต้นแล้ว อย่างดีที่ต้นที่เราผูกยังอยู่นะครับนะ โอ้ย มา โอ้ย เฮ้ย แม่วาดหนีนะครับ แม่วาดไม่กล้าอยู่ มันเป็นยังไง แม่วาดถึงไม่กล้าอยู่นะครับเนี่ย ไม่กล้าอยู่กับพี่ใหญ่เลย มันเป็นจังใด มันเป็นจังใดละวาดเอ้ยวาด เออ ถอยไหม ไอ้จีน่ายิงไหม ถอย ถอย ถอยว่ะ ถอย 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 ถอยนะ ถอยมา มา มา เว้ยนะ มา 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 เว้ยนะ ถอยมา มา หยุดจริง ไม่ใช่หยุดจริงนะนี่ ออกอีกแล้วครับ แม่วาดมาเจอแม่วาดอีกไหม เว้ยนะ นี่ดูครับ นี่ ดูไหลครับ ดูที่ขาไหล ไหลเป็นสุดยอดแล้วครับ ออกอีกครับ ออกอีก ยังไม่หมดนะครับนี่ ดู เอาไม้วาดมากระตุ้นอีก ให้ไหลให้หมดนะครับนี่ วันนั้นหยุดไปแล้วนะครับนี่ วันนี้เอาไม้วาดมากระตุ้น มากระตุ้นให้ไหลออกให้หมดนะครับนี่ ถอยไหม อีเนาะ ถอย ถอย นู่น ถอยอีกแล้ว ถอย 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 นู่น ถอย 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 ดูถอย มีถอย ไม่เป็นถอย นี่ ดู ดู นี่ ดู น้ำ น้ำเยอะ ยังไม่หายขาดดีนะครับ บ่อยังไม่แห้งสนิทดี ก็ยังไม่ได้ออกนะครับ พี่ใหญ่เรา ที่ขมับนะครับ ที่ลึงก็ออกอีกแล้วนะครับนี่ ตั้งแต่เอาไม้วาดมาหานะครับ กระตุ้น ก็ไหลออกมาเหมือนเช่นเคย นี่นะครับ ตายใจไม่ได้บางทีบางจังหวะนะครับ ไปตายใจไม่ได้ บางทีอาจมันหยุดไหล แต่เขายังไม่หมดนะครับนี่ ทำดูเหมือนว่าจะหายแต่ไม่หายนะครับนี่ โอ้ เฮ้ย เนาะ นี่นะครับ ที่ลึงก็ยังไหลนะครับนี่ ขมับก็เปิดอีกนะครับนี่ ยังไม่แห้งดีนะครับ ยังไม่สนิท ตายใจไม่ได้ครับกับช้างตกมัน เอาแบบเต็มร้อยนะครับ วันนั้นดูท่าว่าจะอั้นนะครับ อยู่ที่ เพราะว่าดูที่ขมับมันบวมนะครับ แต่น้ำมันไม่ไหล วันสองวันนั้น ปกตินี้ถ้าจะหยุดนี้เนื้อตัวจะแห้งนะครับ เนื้อตัวจะลด นี่ไม่ลดนะครับ ขมับยังไม่ลดดีดู ไหลไปไหลไปไม่มีปัญหานะครับ น้ำท่าอยู่ใกล้ ไม่ลำบากเรื่องน้ำ เอา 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 เออ เนาะ ดูครับ ขมับยังเต็มพี่ใหญ่แล้ว บุญสูงบนนะบุญ บุญสูงบนนะบุญ บุญเท้าบุญ สูงบนนะบุญ บุญสูงบนนะ ใหญ่ บุญสูงบนไหม บุญสูงบนนะบุญ สูงบนนะบุญ สูง เออ สูงบน บุญสูงบนนะไหม บุญสูงบนไหม สูง เฮ้ย ครับ ดูที่ลึง ไหลหยดแบบโชติช่วงชัชวาล ยังไหลเป็นเหมือนน้ำนะครับนี่ แม่วาดไปแล้วครับ แม่วาด แม่วาดไม่อยากอยู่ใกล้แล้ว บอกว่าเหม็น นู่นสองต้นครับ ต้นใหญ่ยังอยู่นะครับ ต้นใหญ่ ใช้ต้นไม้เป็นที่ระบายนะครับนี่ เขาจะงัดจะแทงดูร่องรอยนะครับ ด้านหลังครับ ด้านหลัง นู่น ร่องรอย ร่องรอยจะแทงจะงัดนะครับนี่ ไปแล้วพี่ใหญ่ แม่วาดไปแล้ว แม่วาดไปลักอะไรอีกอยู่รถ นี่นะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ที่เป็นกำลังใจให้กับกระท่อมน้อยๆ ของควาญเต้ยกับบุญส่งนะครับนี่ ขอบคุณ FC ทุกท่าน ขอบารมีพระครูประกำ บารมีพี่ใหญ่ ทางที่เราดูแลปกป้องคุ้มครอง FC ทุกท่านนะครับ คิดหวังสิ่งใดก็ขอสมหวังดังปรารถนานะครับนี่ บุญกุศลเกื้อหนุนหนุนนำ ที่ร่วมด้วยสมทบให้กับควาญเต้ยนะครับนี่ บ้านหลังเล็กๆ แต่เต็มเปี่ยมไปด้วยความสุขนะครับนี่ สุขไหนจะยิ่งใหญ่เท่ากับการให้นะครับ น้ำทะเล น้ำกว้างใหญ่ ก็ไม่ใหญ่เท่าน้ำใจของพ่อแม่ FC ทุกท่านนะครับนี่ ขอบคุณนะครับ จากใจครอบครัวพลายศิริมงคล พลายโค้กนะครับนี่ ไปแล้ว ไม่อยู่ เฮ้ย ไหม เฮ้ย ไปขโมยอะไรกินอีกเนี่ย เฮ้ย ไหม เก็บมือ เก็บมือ เฮ้ย เก็บไป ไหม เฮ้ย ไหม ไอ้ช่องนี่ เฮ้ย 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 อีเนาะ เฮ้ย ลงน้ำ เฮ้ย เออ ไปแล้วสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
โอ้ หล่อเลยครับ ขัดงาแล้ว ลงมาจากครับพี่ใหญ่แม่วาด ขัดงาโค้กก่อน นู่น พรทิพย์ โยกเบาๆ แน่ พรทิพย์ ไปแล้ว สวัสดีค่ะ